สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะ เจอกันคลิปนี้เราจะมารายงานผลการแข่งขันนะครับ จะมาคุยกันหลังแข่งสำหรับ MotoGP สนามอารากอนเซอร์กิตที่สเปนสนามที่ สิบห้า แล้วนะครับ จากนี้ไปก็จะเหลือการแข่งขันเพียง ห้า สนามนะครับ ในฤดูกาลนี้ที่จะต้องต่อสู้ฟาดฟันเอาตำแหน่งแชมป์โลก ซึ่งณล่าสุดนี้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าแชมป์โลกในปีนี้จะไปออกที่ใครนะครับ ทั้ง Yamaha ทั้ง Ducati ทั้ง Aprilia นะครับ ต้องบอกว่า สาม นักแข่งจาก สาม ค่าย สาม ทีมนี้ก็มีโอกาสได้ลุ้นกันก็มากน้อยลดหลั่นกันไปตามคะแนนสะสมที่มีอยู่ในตอนนี้นะฮะ คลิปนี้จะคุยกันยาวๆ จะวิเคราะห์ถึงประเด็นดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะ วิเคราะห์ในส่วนของ โมโต ทู แล้วก็ โมโต ทรี ด้วยนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับ อาจจะไม่ได้โฟกัสเยอะมาก เราจะเน้นไปที่ MotoGP เป็นหลักครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สาม คนบนโพเดียมในวันนี้นะครับ และก็ผู้ชนะฮะ เอเนบาสเตียนินี่ครับ นักแข่งหมายเลข ยี่สิบสาม ของ Gresini Racing Team นะฮะ แล้วก็อันดับที่สอง เป๊คโก้ ฟรานเชสโก บัญญายาของ Ducati แล้วก็ อันดับที่สาม อาร์ เอส เอส ปาการโรนะครับของ Aprilia นะฮะ นี่คือ สาม คนที่ เรียกว่าอยู่บนโพเดียมในวันนี้นะฮะ มีนักแข่งทั้งหมด สาม คนนะครับที่ไม่จบการแข่งขันนะฮะ ก็คือ มาร์ค มาร์เกซ นะครับของ เรปโซฮอนด้า ฟาบิโอ ควาตาราโรของ ยามาฮ่า แล้วก็ ทากากิ นาคากามิของ แอล ซี อาร์ Honda นั่นเองนะฮะ จากส่วนต่างนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในสนามนี้นะฮะทำให้คะแนนสะสมก็มีการขยับกันมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจครับ ฟาบิโอ ควาตาราโรยังคงเป็นผู้นำอยู่นะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แต้มนะฮะ แต่ถูกเป๊คโก้บัญญายานั้นไล่จี้เข้ามาติดๆ เหลือแค่ สิบ แต้มเท่านั้นเอง ในขณะที่ อาร์ เอส เอส ปาการโรนะครับยังคงอยู่อันดับที่สามนะครับ ก็ไล่เพิ่มขึ้นมาเหลือแค่ สิบเจ็ด แต้มเท่านั้น แล้วก็ห่างออกไปนะครับ เอเนบาสเตียนินี่นะฮะ หลังจากที่ชนะในสนามนี้ก็ขยับแกลบคะแนนนะครับ ตอนนี้เหลือส่วนต่างแค่ สี่สิบแปด แต้ม เอ๊ะจะบอกว่าบาสเตียนินี่ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า สาม คนที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นพลาดพลั้งไร้แต้มไปนะครับในอีก ห้า สนามที่เหลืออยู่ในตอนนี้ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นนะครับ นั่นก็คือเป็นคะแนนประเภทค่ายผู้ผลิตนะครับ Ducati นะฮะ ด้วยจำนวนนักแข่งถึง แปด คนในสนาม พวกเขาเก็บแต้มช่วยกันจนทำคะแนนขาดลอยไปแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมี ค่ายผู้ผลิตไหนนะครับ ที่ ทำคะแนนแซงได้เพราะคะแนนมันไม่พอแล้ว ในตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ Ducati Factory นะครับทั้งหมดเลยนะครับโดยรวมเนี่ยก็กวาดแชมป์กันไปเรียบร้อยนะฮะทุกคนในวันนี้แน่นอนนะครับว่าประเด็นดราม่าที่จะกล่าวถึงอย่างน้อยๆก็มี สามสี่ อย่างแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งที่กำลังพูดถึงเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองสาม กรณีหลักๆในเรื่องของการที่ Ducati สองคนเนี่ยนะครับไฟกันเองแล้วเกิดเป็นดราม่าว่าเอ๊ะสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นไหนบอก team order หรือทีมไม่ออเดอร์อย่างไรเนี่ยมันมียังไงนะฮะรวมทั้งในส่วนของเรื่องราวการไปชนกันของฟาบิโอ ควาตาโรแล้วก็มาร์ค มาร์เกซนะครับแล้วก็เป็นอุบัติเหตุต่อเนื่องมาจนถึงนากากามิจนทั้งสามคนจะต้องออกจากการแข่งขันซึ่งถือเป็นอุบัติเหตุต่อเนื่องนะครับที่มาจากนะครับนักแข่งที่ที่อยู่ในเหตุการณ์แรกแล้วก็มีส่วนในเหตุการณ์ที่สองซึ่งผมดูการแข่งขันมาก็ยาวนานพอสมควรเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่ค่อยเจอเลยนะครับในเหตุการณ์ที่มันเป็นอุบัติเหตุในสนามนะฮะต่อเนื่องกันกันเป็นในแบบนี้คือส่วนมากคือถ้าจบแล้วมันก็คือจบไปเลยไม่มีต้องไปตามต่อนะครับแต่คราวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกอยู่นะฮะแต่ก็มีข้อสรุปชัดเจนออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่กันทีละประเด็นกันก่อนดีกว่านะฮะทุกคนในประเด็นของ team order ของ Ducati เนี่ยตกลงมีหรือไม่มีอย่างไรนะครับผมคงไม่ใช้เวลาเยอะนะครับในการไปอธิบายนะฮะในส่วนของบางท่านที่เห็นต่างกับผมว่าไม่มีไม่มี team order ทั้งนั้นนะฮะนะให้ทุกท่านก็พิจารณาตามสิ่งที่ทุกท่านเห็นกันแล้วกันนะครับในก่อนหน้านี้นั้น Ducati เองมีประเด็นนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะมากผมย้ำว่าเยอะนะฮะในบ้านเราเนี่ยนะครับตาม Facebook ตามกลุ่มต่างๆผมว่าสิวๆนะครับจิบๆนะถ้าเอาไปเทียบกับทางบอร์ดของต่างประเทศที่เขาคุยเขาด่าเขาอะไรกันเนี่ยนะครับใครที่มีโอกาสได้ไปเสพไปดูคอมเมนต์ของต่างชาติจะเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงโหดร้ายป่าเถื่อนมากๆนะฮะ Ducati เองก็ไม่สนในตรงนั้นนะครับจริงๆแล้วก็เขาก็โดนในเรื่องของ team order มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนะผมคงไม่ยกเหตุการณ์อะไรมากมายว่าครั้งไหนผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะจำกันได้ดีนะฮะก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แล้ว Ducati ก็เหมือนจะพยายามหาทางนะครับโดยที่ไม่ไม่อยากจะให้โดนวิจารณ์อย่างนั้นนะครับแต่ก็แน่นอนแม้ว่าในปีนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรโจ่งแจ้งในเรื่องของการหลีกการหลบการอะไรต่างๆให้กันมากมายนักแม้ว่าจะมีอยู่เหมือนเดิมนะแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะฮะแต่การที่พวกเขาตัดสินใจนะครับใช้เครื่องเอ่อใช้นักแข่งถึงแปดคนในสนามเนี่ยแน่นอนนะครับว่านี่ก็คือหนึ่งในรูปแบบของกระบวนการแบบ team order นะฮะ team order ความหมายมันอาจจะไม่ผิดกติกาก็จริงแต่มันอาจจะไม่ถูกใจบางกลุ่มบางคนนะครับที่ไม่ได้เชียร์ Ducati ดังนั้น Ducati ก็ไม่สนใจฮะความสำเร็จรออยู่ถ้าในเมื่อกติกาไม่ได้เขียนไว้พวกเขาก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าไปเล่นเกมตรงนั้นนะฮะแล้วในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญของทาง Ducati หรือจะบอกว่ามองในมุมหนึ่งกล้าหาญก็จริงหรือจะอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นการไม่มีทางเลือกก็ได้ฮะเพราะว่าการที่ เกิดประเด็นดราม่าขึ้นในสนามที่แล้วนะครับหลังจากที่คลาวดิโอ โดเมนิคาลีนะครับ ซี อี โอ ของทาง Ducati นั้นไปตำหนินักแข่งเอเนบาสเจนินี่นะครับว่า อาจจะทำแบบว่าขับไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะฮะที่ไป ไปไฟกันกับเป๊คโก้แล้วถ้าเกิดพลาดมามันจะเสียหายนะฮะจนกระแสตีกลับแรงมากนะครับบอกว่าแหมเนี่ย นักแข่งเขามีชัยชนะรออยู่ข้างหน้าคุณจะไม่ให้เขาแซงเลยเหรอนะฮะคุณจะออเดอร์ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เท่าที่ผมไปไปตามมาในในบางคอมเมนต์จริงๆแรงกว่านี้มีเยอะฮะจะบอกให้นะครับ ทีนี้กระแสมันตีกลับมาแบบนี้แม้จะมีการออกมาขอโทษขอโพยจากผู้ใหญ่นะครับแต่ มันก็ไม่สามารถที่จะลดความเกรี้ยวกราดในข่าวในตรงนั้นลงไปได้ประเด็นนี้นะฮะมันเลยทำให้ Ducati ไม่มีทางเลือกครับทุกคนลองคิดย้อนกลับไปดูนะครับว่าถ้าบาสเตียนินี่นั้นปล่อยให้เป๊คโก้ชนะทั้งที่ตัวเขาเองมีศักยภาพที่ดีกว่าทั้ง race pace ที่นิ่งกว่านะครับทั้ง ความเร็วต่อรอบนะครับในแทบจะทุก sector กันเลยทีเดียวนะฮะรวมทั้ง top speed นะครับที่เรียกว่าสูง ชัดเจนกว่าเป๊คโก้เนี่ยเขาจะไม่ชนะเชียวหรือใช่ไหมนั้นเมื่อไม่มีทางเลือกในแบบนี้ก็เลยนะครับจะต้องแบบว่าเปลี่ยนแผนนะฮะโดยที่คิดว่าโชคมันก็อาจจะเข้าข้างตรงที่ว่าคู่แข่งคนสำคัญอย่างฟาบิโอ ควาตาราโร่นั้นอยู่ๆก็ถวายพานมาให้ยี่สิบห้าแต้มในมือยี่สิบแต้มในมือแล้ว แล้วก็อีกห้าสนามที่เหลืออยู่ Ducati คงจะพิเคราะห์พิจารณาดูแล้วนะครับว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้นมายังไงพวกเขาก็ยังคงอยู่ในแต้ม อยู่ในถือไพ่ที่เหนือกว่าแม้ว่าจะตามแค่สิบแต้มอาจจะมองว่าจิบจิบนะครับก็เลยพยายามที่จะลดความเกรี้ยวกราดในเรื่องของกระแสตรงนี้ลงนะฮะซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับการที่ทำได้ตรงนี้ผมว่าภาพพจน์ของ Ducati ก็ ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะครับ นะหลังจากที่ปล่อยปล่อยให้การต่อสู้กันเป็นเป็นไปในแบบนี้ส่วนต่างสิบแต้มนะฮะกับห้าสนามถ้าเราวัดดูเนี่ยนะฮะ จากนี้ไปหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ควาตาราโร่ก็มีอาการบาดเจ็บอาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่มันก็เป็นแผลถลอกที่หน้าอกเนี่ยนะฮะก็ตามรูปเลยเนี่ย ก็ ถึงจะไม่ได้ว่ามี ไม่ได้ว่ามีผลกระทบอะไรมากมายตามที่ยามาฮ่าแจ้งมาแต่ไม่มากก็น้อยมันก็น่าจะสร้างอะไรที่ไม่สะดวกไม่คล่องตัวอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเป็นการได้เปรียบอยู่นะฮะแล้วก็ ในญี่ปุ่นนะฮะก็จะเจอกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับจริงๆเหลืออีกห้าวันเนี่ยอีกสักพักหนึ่งก็คงจะต้องเดินทางข้ามทวีปกันไปอีก หลังจากนั้นก็จะไปลุยต่อกันที่ บุรีรัมย์บ้านเรานะครับก็เรียกว่าแทบที่จะไม่ได้พักกันเลยเดียวนะฮะในห้าสนามที่เหลืออยู่ในตอนนี้ ดังนั้น character ของสนามที่มีทางตรงที่ยาวนะครับในญี่ปุ่นเราได้เห็นว่ายามาฮ่าเองก็แทบที่จะโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่ด้วยนะครับทวินลิงโมเตงีเนี่ย หรือแม้กระทั่งในบุรีรัมย์บ้านเราเองนะครับถ้าตัด Honda ตัดมาร์ค มาร์เกซออกไป Ducati ก็น่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวนะฮะน่าจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากเย็นเท่าไหร่เซปังยามาฮ่าอาจจะพอตีตื้นได้นะครับแล้วก็ที่ออสเตรเลียเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าก็คงจะวัดกันดังนั้นในตรงนี้ก็ถือว่า Ducati อาจจะดู มองดูแล้วเนี่ยอาจจะดูถือไพ่เหนือกว่ามีความมั่นใจ คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเหมือนประมาณว่าถ้าจะมองว่าแมนแมนสู้กันใช่ฮะตรงนั้นเราก็ต้องปรบมือให้ Ducati นะครับที่เขากล้านะครับที่จะให้นักแข่งไฟกันเอง battle กันเองแม้ว่าทีมบอสจะรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนสีนะครับมองดูก็รู้นะว่าไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมสักเท่าไหร่ก็ตามทีนะแต่คงจะต้องเก็บอาการกันไว้อย่างเต็มที่แหละเนาะ แล้วก็ที่บอกว่ามันไม่มีทางเลือกก็นั่นแหละฮะก็คือในเมื่อออกมาเป็นในแบบนี้แล้วก็บวกกับมาชั่งอกชั่งใจดูว่าโอเคละก็ก็จัดมันไปตามนั้นเลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหากับแค่สิบแต้มในตรงนั้นนะทุกคนถามว่ายามาฮ่าเสียหายเยอะไหมก็เสียหายเยอะนะครับเพราะว่าในสนามนี้แม้ว่าฟาบิโอ ควาตาราโรจะสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับแต่ที่ผมมองดูเขาน่าจะมีอันดับที่น่าจะสามารถที่จะติด top ห้าได้โดยไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นักคือถ้ามันเป็นไปในแบบนี้ก็ยังคงยังคงได้ลุ้นอยู่ใช่ไหมแต่กลายเป็นว่ายี่สิบแต้มที่เสียให้เป๊คโก้ไปแบบนี้นะครับแล้วก็เสียให้เอสปาการโรไปสิบส่วนต่างจากเอสปาการโรสิบเจ็ดส่วนต่างจากจากเป๊คโก้สิบเนี่ยก็ถือว่าเสียหายอยู่อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ ไปเจอสนามที่ เรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปทวินลิงโมติกิที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะยามาฮ่าจะมีไม้เด็ดไม้ตายอะไรยังไงกันบ้างก็น่าเสียดายตรงที่เรายังไม่ได้ทราบศักยภาพนะฮะในส่วนของ แชสซีตัวใหม่นะครับเมื่อใช้แข่งขันจริงๆเนี่ยมันจะยืดหยุ่นเพียงใดนะฮะน่าเสียดายตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กรณีประเด็นดราม่าของทางแฟบกับทางมาร์ค มาร์เกซนะครับแน่นอนนะว่า ทางสจวตนะครับทาง Red Nation ก็ประกาศออกมานะครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันนะครับ Racing Incident นะดังนั้นก็ เราเองนะครับแน่นอนว่าทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะเห็นต่างหรือไม่เห็นต่างอย่างไรก็แล้วแต่มีสิทธิ์ที่จะถือหางมาร์เกซถือหางแฟบได้ตรงนั้นไม่ว่ากันนะฮะแต่ขอเพียงว่าเราอยู่กันพื้นที่ของผมที่ผมดูแลอยู่ตรงนี้ก็ เบาได้ก็ต้องเบานะครับอย่าหยาบคายอย่าอะไรโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรกันไปนะฮะ ถ้ามองจริงๆแล้วแน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ นักแข่งทุกคนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคุณจะเป็นแชมป์โลกมากี่ปีหรือคุณจะไม่เคยติดท็อปสิบเลยแม้แต่สนามเดียวเนี่ย นะครับดังนั้นแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ถ้ามองดูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันก็คือเรื่องราวที่มาร์กเองนะครับก็พยายามนะครับที่จะแบบว่าควบคุมรถแต่มันเสียการทรงตัวไปนะครับในช่วงนั้น ประกอบกับควาตาราโรเองก็พยายามที่จะจี้ขึ้นมานะครับในช่วง แรกๆเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าเขาออกสตาร์ทได้ไม่ดีตามแผนสักเท่าไหร่เขาเลยพยายามที่จะพุ่งขึ้นมาแต่รถของมาร์คก็เสียอาการตรงนั้นไปนะครับก็เลยมาขวางเลยทำให้จูบท้ายกันเข้าไปเต็มๆผลก็คือปีกของ เอ็ม วัน ของแฟบเนี่ยก็ไปติดอยู่ที่ด้านท้ายรถของมาร์คนะครับแล้วก็มันไปทำให้รถของมาร์คเนี่ยก็ไปเรียกว่าเสียอาการไม่สามารถที่จะแข่งขันต่อได้ไอ้ตรงจุดนี้นะครับที่มันไปเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นกับนาคากามิเป็นจุดที่หวาดเสียวมากนะครับหวาดเสียวตรงที่ว่านาคากามินั้นกลิ้งลงไปในขณะที่นักแข่งหลายคนนะครับอย่างน้อยน่าจะประมาณ ห้าหก คนนะครับที่วิ่งตามกันพรวนมานะครับแต่ทุกคนก็เบรกทันไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เป็นทางตรงยาวๆอัดกันนะครับถือว่าโอ้โหนะดูยังหวาดเสียวแทนอยู่เลยนะครับนาคามิก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาในที่สุดตรงนั้นในส่วนของมาร์คก็พยายามที่จะไปอธิบายนะฮะกับ แอล ซี อาร์ Honda ถึงพิษเลยนะครับไปขอโทษขอโพยกันนะฮะแล้วก็ ให้เหตุผลว่าจริงๆเขาไม่ทราบด้วยซ้ำนะฮะในในตอนนั้นนะว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถอยู่ๆมันก็วิ่งไม่ออกก็คือมารู้ทีหลังว่าชิ้นส่วนปีกหรือว่า winglet หน้าของ เอ็ม วัน ของแฟบเนี่ยไปไปติดอยู่ตรงตรงนั้นนะฮะ แต่ในส่วนของแฟบเองนะครับมาร์คก็บอกว่าเขาก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะไม่คิดว่าแฟบเองจะมาจี้ขนาดนั้นนะฮะนะรถมันเสียอาการไปตรงนั้นแล้วก็โต้มเข้าไปใน ในแบบที่เราได้เห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นความโชคร้ายนะครับของทั้งแฟบของทั้งมาร์คแล้วก็ของทั้งนาคากามินะครับที่เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่ส่งผลให้ทั้งสามคนเนี่ยก็ออกจากการแข่งขันไปตั้งแต่ยังไม่จบรอบแรกกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนั้นนะฮะ วันนี้แน่นอนนะครับว่า Ducati นะครับประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบาสเตียนินี่นั้นไปเอา พละกำลังเครื่องยนต์หรือว่ารถอะไรมาจากไหนอย่างไรกันบ้างทำไมเหมือนลูกไก่ในกำมือเหมือนจะบดเมื่อไหร่ก็บดได้ ในมุมมองส่วนตัวของผมนั้นอาจจะเห็นต่างจากเพื่อนๆแน่นอนผมคิดว่านะครับ ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็น จี พี สองสิบเอ็ด หรือว่า สยี่สิบสอง มันจะแรงกว่าหรือไม่แรงกว่าอย่างไรเนี่ยผมมองเอาเอาโดยรวมมากกว่าฮะ จริงๆสนามนี้ ผมคิดว่าเป๊คโก้เขาตั้งใจเซตรถมาทีมงานนะครับเพื่อที่จะให้ได้ ต่อสู้กับฟาบิโอ ควาตาราโร่ก็คือพยายามที่จะทำให้รถมันไปได้ในโค้งให้มัน smooth ให้มันลงตัวที่สุดอ่านะครับคิดว่าเป็นอย่างนั้นให้มันเบรกให้มันเสถียรได้ง่ายที่สุดโดยที่อาจจะไม่ได้โฟกัสไปที่ว่าพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยจะต้องมาแบบแรงแบบเหนือๆคือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเรียกว่าสูญเสียความคล่องตัวไปหรือแม้กระทั่งการที่จะหลุดโค้งหลุดอะไรออกไปเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นได้ฮะทุกคน ทีมงานก็เลยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะทีมงานก็เลยพยายามที่จะไม่ได้โฟกัสไปที่ top speed เราก็เลยได้เห็นนะฮะว่า ทำไมถึงทำให้ เปโก้เนี่ยนะฮะ top speed หายไปเมื่อเทียบกับเอเนบาสเตียนินี่ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยแล้วแบบนี้เอ้าทำไมรถของเอเนบาสเตียนินี่ทำไมถึงถึงได้แรงแล้วเขาไม่บาสเตียเขาไม่ได้กลัวว่าจะจะเป็นเหมือนเปโก้เลยฮะแน่นอนฮะว่าความกดดันมันต่างกันฮะอ่าสถานการณ์มันต่างกันก็จะเอามาเปรียบเทียบใส่ให้มันเป็น moment เดียวกันไม่ได้ครับ เปโก้นั้นเขาอยู่ในตำแหน่งการลุ้นแชมป์โลกอยู่นะครับดังนั้นเขาจะต้องทำภาพรวมให้มันนิ่งให้มันเนียนกริบนะฮะในส่วนของบาสเตียนั้นก็คือถ้าหลุดออกไปเนี่ยโอเคมันมันก็ยังยังไม่ได้เสียหายร้ายแรงเหมือนกับเปโก้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบาสเตียจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าจะสามารถที่จะขับโดยการบริหารจัดการยางได้ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ผมเลยมองว่าการที่เซตรถมาในในแบบนี้เนี่ยมันก็แน่นอนนะครับว่า top speed เนี่ยมันอาจจะดูสูงสูงกว่าแล้วสนามนี้มันเป็นสนามที่มีทางตรงที่ยาวครับแล้วโค้งสุดท้ายมันเอื้อต่อการอัด top speed ด้วยฮะทุกคนต้องต้องมองจุดนี้ด้วยนะฮะทางตรงประมาณเก้าร้อยหกสิบแปดเมตรเนี่ยก็ถือว่าถือว่าสุดเหมือนกันนะครับแล้วบาสเตียเองก็อย่างอย่างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือ แน่นอนนะฮะว่าการขึ้นมาท้าทายเปโก้เนี่ยมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมให้ความเห็นไปไว้ใน Facebook Fanpage เนี่ยผมเชื่อว่าบางท่านก็น่าจะเห็นต่างไม่เป็นไรฮะผมมองว่าจังหวะที่บาสเตียบานบานไปทำไมมันดูแปลกๆดูงงๆนะครับแล้วเหมือนรถมีอาการเสียอาการอะไรอย่างนี้เนี่ยนะแต่ผมเข้าใจว่าเวลาสัมภาษณ์หรือว่าเวลาที่ออกมาเป็นข่าวเป็นอะไรให้พวกเราได้อ่านกันเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกรูปแบบนึงแต่ความเห็นส่วนตัวที่ผมมองเข้าไปผมคิดว่า มันน่าจะไม่มันไม่น่าจะไม่เป็นการแบบบานออกไปโดยธรรมชาตินะฮะไปคิดต่อเองแล้วกันนะครับตรงนั้นเพราะว่า มันมันเหนือเหนือนะครับใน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 ตรงทางตรงที่เราได้เห็นกันชัดเจนในตรงนั้นนะฮะทุกคนเนาะ เอาแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับทั้งคู่ก็จะขึ้นไปเป็นคู่หู teammate กันในปีหน้านะฮะไม่รู้จะมีดราม่าออกมาจากทางฝั่งผู้บริหารอีกหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะเพราะว่ายังไม่ได้ไปติดตามข่าวติดตามอะไรกันเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะดราม่าก็คือในกลุ่มนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่าผมโม้หรือว่าผมโกหกหรือเปล่านะครับเรื่องของการที่จะไป Ducati จะไปโดนโจมตีเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยว่าต่างประเทศเขาพูดกันจริงๆเนี่ยเข้าไปเลยนะฮะเข้าไปเลยนะครับแต่ผมไม่บอกว่าเป็นช่องทางไหนผมว่ามันหาง่ายมาก ทุกคนจะได้เห็นนะครับดังนั้นก็ต้องยอมรับนะครับให้ ว่า Ducati เนี่ยเขาเขาก็ถือว่าใจกล้านะครับเขากล้าที่จะลงไปเล่นกับความเสี่ยงตรงนั้นคือถ้าเกิดว่าเปโก้พลาดแชมป์โลกไปเนี่ยทุกคนอยากทราบไหมฮะว่าเขาจะมองหน้ากันติดไหมแน่นอนนะฮะเรื่องในวันนี้จะถูกนำไปเป็นประเด็นทันทีว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าบาสเตียนี่ปล่อยให้เปโก้ขึ้นไปเนี่ยเปโก้ไม่เสียแชมป์โลกแน่ๆห้าคะแนนบางทีแชมป์โลกมันตัดสินกันแค่หนึ่งแต้มนะฮะ นะ หรือไม่ก็ต้องตัดสินกันแค่แบบว่า ความผิดพลาดแค่ตั้งห้าแต้มเนี่ยอย่าบอกว่ามันไม่เยอะมันถือว่าเยอะนะครับในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้แต่อย่างที่พูดไปนะครับอาจจะมองว่าแมนอาจจะบอกว่าไม่มีทางเลือกอาจจะบอกว่าประมาทหรือว่าอาจจะบอกว่ามีความมั่นใจสิวๆจิ๊บๆก็มองได้หลายแง่หลายมุมนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้วเราคงจะต้องตามต่อข่าวนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะอ้าวเดี๋ยวคงไม่จบไม่สิ้นกันง่ายๆนะครับจะเก็บไว้เป็นงานเขียนกันแล้วกันเนาะทีนี้มาดูที่โมโตทูนะครับวันนี้เป็นชัยชนะของเจ้าหนูเปโดรคอสตานะครับนักแข่งหมายเลขห้าสิบของ เค ที เอ็ม ขวัญใจพ่อยกแม่ยกหลายๆท่านนะครับก็ล้มเพื่อนร่วมทีมออกุสโตเฟอร์นันเดสไปได้นะฮะในขณะที่เฟอร์นันเดสเองในวันนี้ก็ อาจจะเรียกว่าไม่เหนียวอย่างเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะฉกชิงความได้เปรียบอยู่ตั้งนานนะครับแต่สุดท้ายก็เจอเพื่อนร่วมทีมเจออารอนคาเนตนะครับเสียบแซงไปได้ในที่สุดนะฮะในวันนี้อารอนคาเนตก็เลยจบอันดับที่สองส่วนเฟอร์นันเดสก็จบอันดับที่สามนะครับในขณะที่ไอโอกุระก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันดับที่สี่ส่วนก้องสมเกียรติจันทรามาวันนี้อันดับที่เจ็ดนะครับทำให้คะแนนของก้องหนึ่งร้อยเก้าแต้มนะครับอยู่ในคะแนนสะสมอันดับที่แปดแล้วก็สนามที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก้องน่าจะมีภาษีที่จะทำผลงานได้ดีกว่านี้เจ็ดสนามล่าสุดที่ผ่านมาก้องเก็บแต้มได้หมดเลยนะครับไม่พลาดล้มนั่นก็คือเป็นสัญญาณบวกของนักแข่งไทยดังนั้นก็ได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับใน โมโต ทู นะฮะเพราะว่าออกุสโตเฟอร์นันเดสตอนนี้ก็คะแนนนำห่างไม่ถึงสิบแต้มนะครับไอโอกุระนั้นก็ไล่จี้มาติดๆแล้วนะฮะได้ลุ้นกันยังมองไม่ออกว่าจะไปออกที่ใครกันแน่สำหรับแชมป์โลกรุ่นกลางครับ ในส่วนขณะที่แชมป์โลกรุ่นเล็กนะครับกลายเป็นอิซานเกวาร่านะครับที่ออกสตาร์ทด้วยหัวแถวแล้วก็จบด้วยหัวแถวแบบนำม้วนเดียวจบในขณะที่สองตัวเต็งนะครับเซอร์จิโอกาเซียนะครับเพื่อนร่วมทีมก็ช็อตไปดื้อๆนะครับจบอันดับที่สิบสามเดนิสฟอกเกียร์ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งตั้งแต่ก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นกลายเป็นว่าวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้บูดอีกคนหนึ่งนะฮะ เลยทำให้เกวาร่าในวันนี้ก็นำไปสามสิบสามแต้มนะครับถือว่าเส้นทางเริ่มสดใสขึ้นแล้วกับการได้ลุ้นแชมป์โลกแต่เพื่อนร่วมทีมเซอร์จิโอกาเซียนั้นจะขึ้นไปในโมโตทูในปีหน้ารวมทั้งเดนิสฟอกเกียนะครับหลังจากได้เซ็นสัญญาไปเอ๊ะทำไมฟอร์มบูดๆไปทั้งคู่เลยนะเห็นว่าได้ขึ้นไปรุ่นกลางหรือเปล่า <laughs> ก็เลยปล่อยในรุ่นเล็กนะครับแต่ใดๆแล้วก็คือวันนี้ก็ทั้งสามรุ่นมันนะครับมันมากๆนะฮะก็ไม่ต้องรอนะครับสนามต่อไปนะครับที่ทวินลิงโมเตกิที่ญี่ปุ่นในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วก็ต่อที่สนามช้างที่บุรีรัมย์บ้านเราขาดตกบกพร่องยังไงไม่เข้าหูไม่ตรงใจอย่างไรกันบ้างมีความคิดเห็นต่างไม่ว่ากันนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตรงนี้กันได้เต็มที่อยู่ในพื้นฐานของการไม่หยาบคายอยู่ในบรรยากาศของเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีต่อกันนะครับลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน